สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่บ้านดินไก่น้อยนะครับ ก็มา ดูนะครับวางแผนว่าจะ ต่อเติม หลังคาเพิ่มเติมออกมานะครับเพื่อไม่ให้ฝน สาดนะครับ ด้านหลังนี้ก็คือส่วนที่ฝนสาดนะครับเดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับ นี่ก็คือสภาพ ของ บ้านดินนะครับหลังฝนตก ฝั่งนี้ฝนตก แล้วก็มันสาดใส่ ทางด้านนี้นะครับ ก็เลยจะ ทำ หลังคาต่อออกมาอีกนะครับ หรือ ด้านหลังก็มีพื้นที่ที่เหลือนะครับหลังคาทำหลังคาต่อออกมาอีก ก็จะได้กลายเป็นห้องน้ำกับห้องครัวทางด้านหลังนะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็ มันก็ทำให้ผนังเป็น ประมาณนี้เลยครับ ที่เราฉาบไว้ ไม่อยู่นะครับ ตรงขอบหน้าต่างโดนเยอะ ก็เห็นแกลบ ที่ เคย ฉาบไว้นะครับฉาบรอบแรก เห็นแกลบเลย ครับ ถ้ามีหลังคาด้านนี้ฝนก็จะไม่สาดเข้า อันนี้สาดเข้า เปียกไปจนถึง ด้านในเลยนะครับ อันนี้คือสภาพทางด้านในบ้านดินนะครับ ถ้า ต่อเติมหลังคาส่วนด้านหน้ากับด้านหลังเสร็จแล้วเนี่ยก็ ถือว่า ไม่ต้องเป็นห่วงกังวลเรื่องฝนสาดอีกแล้ว นะครับ ก็ นี่ครับดูบรรยากาศไปด้วยนะครับบ้านดินหลังฝนตก มี หมาเฝ้าบ้านด้วย พะโล พะโล นนอีกตัวหนึ่งครับ และนี่ก็เป็นส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็ฝนก็สาดเหมือนกันนะครับ เรามาดูกันนะว่ามันสาดเข้ามาแล้วก็ ถึง ตรงผนังบ้านดินเลยนะครับ อันนี้ ลมยังไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็ สาดเข้ามาด้านหน้าก็จะทำ หลังคายื่นออกมาอีกนะครับเพื่อกันฝนครับ บ้านดินไก่น้อยก็ ตั้งอยู่มาแล้ว1 ปีนะครับ ฝนก็สาดแล้วก็ ดูทิศทางลมทิศทางฝนแล้วก็ พิจารณาดูแล้วสมควรว่าจะ ต้องต่อเติมหลังคาไปอีกนะครับ ปีนี้แล้วเสร็จแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ